สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายแบบโหราศาสตร์ไทยของชาวราศีพิจิก กับชาวลัคนาพิจิกในเดือนเมษายน พ.ศ. 2563 นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมของทุกปีนะคะ ก็คลิปนี้สามารถใช้ดูได้ทั้งชาวราศีพิจิกที่มีดาวอาทิตย์อยู่ในราศีพิจิก กับชาวลัคนาพิจิกที่ มีระยะเวลาเกิดเวลาตกฟาก ตอนที่แม่เกิดเนี่ย ถือกำเนิดในช่วงของลัคนาพิจิกค่ะ เช่น เกิดราศี กันเวลาใกล้ๆเที่ยงก็จะมาอยู่เนี่ยค่ะ พิจิก เกิดราศีกันช่วงประมาณ 11:30 นถึงประมาณบ่ายหนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่พวกนี้จะอยู่ที่ ลัคนาพิจิกอยู่แล้วนะคะ หรือคนที่เกิด ในราศีพิจิกช่วงเช้าอ่ะ ช่วงเช้าเลยอ่ะ ประมาณ 7 โมง 8 โมงอ่ะ พวกนี้ก็จะเป็นชาวราศีพิจิก แล้วก็เป็นชาวลัคนาพิจิกด้วยค่ะ ทุกวันนี้นะคะ วงการโหราศาสตร์ วงการหมอดูวงการโหราศาสตร์ เป็นที่ยอมรับในประเทศไทย มีคนให้ความสนใจ มีคนสนใจที่จะเรียนโหราศาสตร์ เรียนดูไพ่ ไพ่ป๊อก ไพ่ออราเคิล ไพ่ทาโร่นะคะ จำนวนมาก เนื่องจากดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ที่ราศีธาตุไฟ ทำให้มฤตยูเนี่ยมีพลังมาก เมื่อมฤตยูมีพลังมากเนี่ย แล้วอยู่ในราศีเมษด้วยเนี่ย มันก็เลยทำให้ วงการหมอดูทั่วโลกเป็นที่สนใจ ชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิกเองเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มี sixth sense เป็นคนชอบเรื่องเร้นลับ เป็นคนมีเซนส์ เป็นคนมีสัมผัสพิเศษ เป็นคนที่ชอบอะไรเร้นลับเร้นลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยจึงเป็นหมอดูกันเยอะ จริงๆแล้วราศีที่เป็นหมอดูเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่อะจะเป็นราศีพิจิกนะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยเท่าที่เห็นเลยหลายคนเนี่ยเป็นหมอดูเยอะมาก ราศีพิจิก ราศีมีน ราศี กรกฎเนี่ยจะเป็นพวกหมอดูพวกร่างทรงอ่ะค่อนข้างเยอะค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ดวงชะตาของชาวราศี พิจิกเนี่ยจะมีความโดดเด่นและเป็นส่วนที่ จะดีขึ้นมีบางส่วนที่ ดีขึ้นแต่ก็มีบางส่วนที่ว่ามันแย่ <laughs> ส่วนที่มันแย่ก็มีนะคะในเดือนเมษา 2563 ไอ้ส่วนที่ว่ามันแย่มันวุ่นวายมันปัญหาเยอะมัน ลำบากใจมันทุกข์ใจมันท้อแท้ใจมันเศร้าใจมันหม่นหมองมันมีความทุกข์ในจิตใจเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเรื่องความรักแต่ในส่วนที่ดีก็มีนะคะส่วนที่ดีก็มีไอ้ส่วนที่ทุกข์ก็ทุกข์อยู่ได้ไม่นาน ชาวราศีพิจิกนะคะณเวลานี้ตอนนี้นะคะ มีดาวสำคัญสำคัญ3ดวงย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะของราศีพิจิกได้แก่ดาวพฤหัส ดาวอังคารดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์เนี่ยย้ายนะคะ ตั้งแต่1ไม่ใช่ค่ะดาวเสาร์เนี่ยย้ายวันที่2มีนานะคะดาวเสาร์ย้ายวันที่2มีนาดาวอังคาร22มีนา ดาวพฤหัส17มีนาดาวเสาร์เนี่ยจะวงโคจร2ปีครึ่งดาวอังคาร45วัน ดาวพฤหัสนะคะก็1ปีและจะมีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นด้วยเนื่องจากดาวพุธโคจรย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะของชาวราศีพิจิกมาฟังกันเลยนะคะทีละเรื่อง ชาวราศีพิจิกนะคะด้วยเหตุที่ดาวอังคารโคจรเข้าภพสหัชชะภพสหัชชะก็จะเป็นภพเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารเพื่อนญาติพี่น้องการปฏิสัมพันธ์การเดินทางระยะสั้นทำให้นะคะชาวราศีพิจิกจะมีการลงทุนหรือเดินทางที่เกี่ยวข้องกับงานสังคม มีโอกาสได้คบหาสมาคมได้ออกงานสังคมค่อนข้างบ่อยมีคนชวนไปงานกาล่าดินเนอร์งานแต่งงานได้เหมือนกับว่าถ้าเป็นดาราที่อยู่ในราศีพิจิกเนี่ยเขาเรียกว่าช่วงเมษาเนี่ย จะมีงานเข้าเยอะเดี๋ยวไปออกงานนู้นงานนี้ มีอีเวนท์ที่งานนี้ได้ไปออกงานที่นี่ก็จะมีงานเข้ามาเยอะ มีโอกาสแบบถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยอาจจะแบบไปงานวัดแล้วก็เป็นช่วงที่อารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายเจ้าอารมณ์อาจจะมีแบบ ต่อยหน้าเวทีชาวราศีพิจิกนะคะชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิกเนี่ย มีดวงจะซื้อพวกเทคโนโลยีใหม่ๆช่วงเดือนเมษาเนี่ยมีเกณฑ์ซื้อเทคโนโลยีใหม่ๆรวมไปถึงซื้อรถนะซื้อรถซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อจักรยานรุ่นใหม่ซื้อมือถือ ซื้อแท็บเล็ต ทีวีซื้อทีวี ก็จะเสียเงินไปกับการซื้อเทคโนโลยีซื้อมือถือซื้อวิดีโอเกมซื้ออะไรก็ว่าไปมีการลงทุนมีการปฏิสัมพันธ์ได้ออกงานสังคมค่อนข้างบ่อยมีเกี่ยวกับเนี่ยแหละจะเสียเงินค่อนข้าง เยอะจะเป็นเสียเงินซื้อของเกี่ยวกับเทคโนโลยีนำสมัยในบางท่านนะคะที่รักสวยรักงามเนี่ยอาจจะยอมเสียเงินไปดูดไขมัน เสียเงินไปเสริมจมูกไปฉีดโบท็อกซ์ มีเกณฑ์ซื้อเสื้อผ้าซื้อเครื่องสำอางเครื่องสำอางนวัตกรรมใหม่จากเกาหลีนะคะครีมนวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่น เสื้อผ้าแบรนด์เนมนะคะนวัตกรรมประมาณว่าเป็นสินค้าที่แบบหรูหรามีสไตล์สินค้าดีสินค้าสวยสินค้ามือหนึ่งสินค้าทันสมัยเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเป็นสินค้านำเข้าก็ใช้เงินเก่งแต่ถามว่าดวงดีไหมก็บอกอย่างที่บอกค่ะชาวราศีพิจิกนะคะในช่วงเดือนเมษาเนี่ยบางอย่างก็ดี บางอย่างก็ดีบางอย่างก็เศร้านะคะในช่วงเดือนเมษานะคะคุณจะได้เข้าสังคม จะได้พบปะพูดคุยกับคนที่มีภูมิความรู้ดี มีโอกาสได้รู้จักกับคนที่เป็นระดับครูบาอาจารย์รวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงสังคม พระสงฆ์คนมีชื่อเสียงผู้สำเร็จญาณเป็นช่วงที่การติดต่อเจรจาอะไรสมหวังเนื่องจากเรือนสหัชชะเป็นเรือนเกี่ยวกับการเจรจาติดต่อสื่อสารเป็นเรือนที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูง เดือน เมษายนนี้นะคะศัตรูที่เคยทะเลาะกับท่านจะมาง้อขอคืนดีด้วยญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็รักใคร่นะคะเป็นช่วงที่มีความสุขสดชื่นนะคะแล้วก็จะมีข่าวดีในเรื่องหน้าที่การงานสำหรับคนที่ทำงานเป็นเซลล์ พวกที่ทำงานเป็นเซลล์เนี่ยเอว่าจะได้เงินก้อนนะพวกที่เป็น ในหน้าขายที่ดินในหน้าขายรถนะในหน้าขายรถดวงใครก็ตามนะถ้าดวงของใครก็ตามถ้าเรือนสหัชชะเด่นๆเลยอ่ะพวกนี้จะเป็นพวก เซลล์มือหนึ่ง ถ้าเป็นพนักงานกิฟฟารีนก็คือเป็นพวกระดับดาวเพชรดาวทองอะไรอย่างเงี้ยเป็นพวกแบบเขาเรียกว่าเป็นนักขายมืออาชีพเป็นเซลล์มืออาชีพเป็นคนเก่ง ในช่วงเดือนเมษายนนะคะคุณจะมีโอกาสได้พบมิตรใหม่ พบเพื่อนใหม่ๆมีโอกาสแบบพบปะพูดคุยมีการเข้าสังคมตากตำนะคะเหนื่อยค่ะออกงานบ่อยออกงานสังคมบ่อยไปงานนั้นไปงานนู้นไปงานนี้มีคนรู้จักเยอะพบหาผู้คนเยอะ แล้วก็ได้ไปออกงานบ่อย แล้วก็ไปนู่นมานี่นะคะ บ่อย มีความสนุกกับการเข้าสังคม แต่มีความทุกข์ในเรื่องความรัก คุณจะกัดกุ้มในเรื่องความรัก ความรักมีอุปสรรค คนรักเริ่มเปลี่ยนไป คนรักเริ่มนิสัยไม่เหมือนเดิม คนรักทำให้ทุกข์ใจ คนรักเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้ มีความกุ้มใจในเรื่องความรัก คนรักเนี่ยเปลี่ยนไป หรือคนรักอาจจะเครียดเรื่องหนี้สิน เครียดเรื่องเงินทองก็ได้ ก็เลยทำให้ท่านเนี่ยแบบหม่นหมอง เศร้า ซึมเศร้าเหงาเพราะรักอะไรสักอย่างนะคะ ก็เป็นช่วงที่ว่าคุณเนี่ยจะเกิดความสับสนวุ่นวายใจ สุขภาพร่างกายนะคะ สุขภาพร่างกายอ่อนแอค่ะ เป็นช่วงที่แบบเหมือนมีเรื่องสะเทือนใจ ได้รับข่าวไม่ดีจากทางไกล ให้ระวังเกี่ยวกับโรคเก่ากำเริบนะคะ สุขภาพไม่จัดว่าดีเท่าไหร่ มีความวุ่นวายหน้าที่การงานค้างค้างนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ จะอยู่ที่ราศีมังกรนะคะ ตั้งแต่ 17 มีนา จนถึง 17 กรกฎาคม หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการโคจรวิปริต เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมไปอ่ะ เนื่องจากดาวพฤหัสโคจรวิปริตเนี่ยจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับท่านด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะการงานเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินการงานอะไรติดขัด แล้วก็ ในด้านสุขภาพนะคะ ถือว่าเดือนเมษายน แต่จะมีปัญหาผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักก็แค่ช่วง เมษาค่ะ พอเข้าเดือนพฤษภาทุกอย่างดีขึ้น จะดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้น ความสุขความรักอะไรก็จะโอเคขึ้นค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณา add ไลน์มานะคะ add ไลน์มานะคะ ยังไงเดี๋ยวเอจะทิ้ง ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็สามารถย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะคะ เข้าไปดูตรง playlist ของช่องอะค่ะ มันจะมีลิงก์เก่าๆเยอะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ